สาวลิเดีย ศรัณย์รัชต์เป็นปลื้มสุดๆค่ะหลังน้องสาวแท้ๆ ดักกี้กำเนิดทายาทคนแรกค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสาวลิเดียเองเป็นอีกหนึ่งคนละค่ะที่เมื่อถ่ายภาพออกมาก่อนหน้ามีแต่คนบอกว่าอย่างกับฝาแฝดกันทีเดียว ล่าสุดขอแสดงความยินดีด้วยแล้วค่ะ กับโพสต์นี้นะคะ น้องสาวอย่างดักกี้ให้กำเนิดลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โดยให้ใช้ชื่อว่าดัสติน โดยคลอดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ ทางทีมงานเองต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ